สาย สองสาม ชั่วโมงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ จะมาประมาณ สี่ห้า โมง จะมาก่อน สิบ นาทีค่ะ
อ๋อ ที่ญี่ปุ่นไม่มีใครมี reaction เลยครับ
<laughs> พร้อมกันนะคะ สู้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 
แต่ละประเทศก็มีวัฒนธรรมและมารยาทแตกต่างกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเรามาพูดเรื่องนี้กันคงสนุกดีนะครับ เรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือความคิดเกี่ยวกับเวลาของแต่ละประเทศมันแตกต่างกันใช่ไหมล่ะครับ
อืม
แล้วประเทศอื่นๆตรงต่อเวลากันบ้างไหมครับ
<chuckles> เอออย่างประเทศมองโกเลีย มีคนที่รักษาเวลา และในขณะเดียวกันก็มีคนที่ไม่รักษาเวลาเช่นกันค่ะ สมมุติว่านัดบ่ายโมง เขาก็จะมาสามโมงสี่โมงบ้างห้าโมงก็มีค่ะ ดังนั้นเอ่อถ้า
ว้าว
partner เรามีนัดกันบ่ายโมง
อื้อฮือ
ก็จะบอกให้นัดเขามาก่อนสองชั่วโมง เขาก็จะมาตรงเวลาที่นัดเลยค่ะ
โอ้
<chuckles> ประเทศไทยก็เหมือนกันค่ะ การมาสาย สองถึงสาม ชั่วโมงถือเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ก่อนที่ฉันทำอะโทมี่ฉันเคยทำแบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ ค่ะ ฉันเป็นคนประเภท J ค่ะ เป็นคนมีแบบแผนแต่หลังจากทำธุรกิจอะโทมี่
โอ้
ฉันเปลี่ยนมาเป็น P แล้วล่ะค่ะ <laughs> เป็นคนที่ไม่มีแบบแผน เพราะว่านัดไปก็ไม่เป็นไปตามนัดอยู่ดีอะก็เลยเอ่อไม่คิดจะมีผงมีแผนแล้วค่ะ เออสดหน้างานกันไปเลย
แต่ผมว่าที่ญี่ปุ่นน่าจะต่างอยู่นะครับ ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับ
จะต่างจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หน่อยค่ะ เขาจะมาก่อนเวลา สิบ นาทีค่ะ ดังนั้น
อ๋อ
ถ้านัดกับคนญี่ปุ่นแล้วเราไม่รักษาเวลามันเป็นอะไรที่เสียมารยาทมากค่ะ
ฮะ
ก็เลยต้องระวังนะคะ สิ่งที่คนเกาหลีแตกต่างก็คือ เวลาเราให้อะไรไป อย่างน้อยเขาก็ต้องทำอะไรตอบแทนคืนมา ซึ่งคนเกาหลีจะมี common sense ตรงนั้น แต่ว่าคนไทยรับของขวัญไปแล้วก็จะจบเลยละค่ะ เขาก็ตอบแค่ขอบคุณแล้วก็จบไปอะแต่ฉันก็คิดว่าฉันให้สินค้าเป็นของขวัญแล้วเขาก็คงมางานสัมมนาให้หน่อย แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ มันมีเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
เพราะแบบนี้จึงทำให้ผมเวลาหา leader ที่ไทย จึงใช้เกณฑ์ว่าถ้าให้ของขวัญกับใครและถ้าหากคนนั้นรู้สึกขอบคุณแสดงว่าคนนั้นมีความเป็นผู้นำ
อืม อ๋อใช่เลยค่ะใช่ค่ะ โดยใช้เกณฑ์ว่าถ้าให้ของขวัญกับใคร ถ้าหากคนนั้นรู้สึกขอบคุณแสดงว่าคนนั้นมีความเป็นผู้นำ
อ๋อเหรอครับ
แต่ญี่ปุ่นกลับไม่ค่อยรับกันค่ะ
เขารับไหมครับ
เวลาฉันอยากจะให้สินค้าเขาลองใช้ดู แต่เขาจะไม่รับค่ะ ถ้าให้ซื้อซื้อนะคะ แต่ถ้าให้เฉยๆเขาไม่รับค่ะ ส่วนคนมองโก ถ้าให้ของขวัญหรือจัดโปรโมชั่นให้ เขาจะชอบหมดเลยค่ะ ยังไงก็ชอบ ถ้าบอกว่าเอ่อโปรโมชั่นก็คือชอบเลยค่ะ
โอ้ เขาชอบโปรโมชั่นกันนี่เอง
เขาชอบโปรโมชั่นกันนี่เอง เวลาฉันให้ของขวัญอย่างของขวัญวันเกิดอะไรอย่างนี้ พวกเขาก็จะตอบแทนให้คืน เท่าที่เราจะให้ใจไปค่ะ อ๋อ คล้ายกับคนเกาหลีเลยนะคะ
อ๋อ เหมือนที่ผมเจอก็มีอยู่นะครับ โดยเฉพาะคนมาเลเซียครับ เขาจะไม่ปฏิเสธเลย
อา ใช่แล้วค่ะ
เวลาอยู่ต่อหน้าพูดอะไรไปก็บอกดีหมดเลย
อือฮึ อาใช่
อะงั้นพรุ่งนี้เจอกันเขาก็บอกโอเค แต่กลับไม่มาตามนัดเจอบ่อยมาก
อ๋อใช่เลยค่ะคนไทยก็เหมือนกันค่ะ เขาบอกไม่เป็นไรแล้วก็จบค่ะ
โอ้ โอ้โห
ฉันเลยคิดว่าพรุ่งนี้เขาต้องมาแน่เลย
ครับ
นักธุรกิจคนนี้คงมาแน่ๆ แต่พอวันรุ่งขึ้นเขาทำเหมือนไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ใช่ครับ
มีแบบนี้ด้วยค่ะ
<chuckles> คำว่าไม่เป็นไรคนไทยใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวัน
<chuckles> อืม
ความหมายของไม่เป็นไรก็คือไม่ต้องใส่ใจมันโอเค
อือฮึ
ความหมายประมาณนี้
มีความหมายแง่บวก แต่ก็มีความหมายแง่ลบได้เหมือนกัน
ทุกวันเสาร์สุดท้ายของทุกเดือนเนี่ย เราจัดงานสัมมนาของประเทศไทยทางซูมด้วยกันอยู่ ใช่ไหมครับ
เราจัดงานสัมมนาตามธีมของแต่ละเดือน โดยเน้นกลุ่มคนรุ่นใหม่อยู่ค่ะ เดือนมกราคมเป็นช่วงปีใหม่ เราเลยใส่ชุดฮันบกบรรยาย ส่วนเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงรับปริญญา เราก็เลยใส่ชุดรับปริญญาด้วยความหมายที่ว่าจบปริญญาจากความจน
โอ้โห
ส่วนเดือนมีนาคมก็คิดว่าเป็นเดือนที่เราจะเข้าศึกษาความสำเร็จ ก็เลยใส่ชุดนักเรียนบรรยายกัน มีอธิบายธุรกิจ มีช่วงควิสถามตอบ แล้วก็มีเล่นเกมสนุกๆ พร้อมจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้า ทำให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เราจะลดช่องว่างทางวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ เพื่อให้คนสามารถเข้าถึงธุรกิจอะโทมี่ได้ง่ายขึ้น โดยเราจะใส่ชุดประจำชาติของแต่ละชาติสลับกันไปให้ดูหลากหลายตอนขึ้นบรรยายค่ะ
ตอนแรกเราเริ่มจากใส่ชุดเปิดเพลงอีเวนต์เฉยๆ แต่ทำไปทำมากลับอินกับเสื้อผ้าขึ้นมา
<laughs>
คิดหาเสื้อผ้ามาใส่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ คนไทยจะชอบทำธุรกิจแบบสนุกสนาน เหมือนงาน Success Academy เราไปกันบ่อยใช่ไหมล่ะคะ จะมีการแสดง การเต้น
ครับ
การร้องเพลงอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ ถ้าหากว่ามีอะไรสนุกๆให้ทำ
อ๋อ
มันก็เหมือนสร้างบรรยากาศให้ทำงานได้อย่างสนุกมากขึ้นใช่ไหมล่ะคะ อืม
เคยได้ยินว่าบรรยากาศงานสัมมนาที่ญี่ปุ่นค่อนข้างแตกต่างมากเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ คนญี่ปุ่นเขาตั้งใจฟังดีมากๆค่ะ เวลาฟังปกติเราจะแสดงท่าทางใช่ไหมล่ะคะ ชอบก็แสดงออกว่าชอบ แต่คนญี่ปุ่นตั้งใจฟังแบบไม่มี reaction เลยล่ะค่ะ แต่จริงๆพวกเขาประทับใจและเข้าถึงเลยตั้งใจฟังอย่างเงียบๆค่ะ แต่ว่าเวลานักธุรกิจต่างประเทศหรือจากเกาหลีมาเข้าร่วมงาน พอพวกเขาเห็นบรรยากาศเขาก็จะคิดว่า โอ้ อะไรแปลกจัง ไม่สนใจกันเหรอ หรือวัฒนธรรมไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วครับ ผมเคยฟังคำบรรยายของท่าน Royal Master ท่านหนึ่ง
ค่ะ
ท่านบอกว่าคนญี่ปุ่นไม่มี react อะไรเลยอะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เลยคิดว่าจะต้องพูดจูงใจให้ดีกว่านี้ พูดจนคอแทบแตกจนเสียงหาย
ค่ะ
พอจบงานสัมมนาแล้ว คนก็ยังนั่งอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลยล่ะครับ
อืมค่ะ
พอถามพวกเขาว่าเป็นอะไร ปรากฏว่าที่นั่งอยู่เพราะประทับใจมากๆ
อ๋อใช่
ในทางกลับกันประเทศไทยหรืออินโดนีเซีย กำลังบรรยายอยู่ จู่ๆก็ร้องเพลงบ้างตะโกนบ้าง ไม่ก็เต้นหรือร้องไห้
<chuckles> อืมใช่ค่ะ
หลายอย่างเลยล่ะครับ
มันสนุกมาก
ผมว่ามันสนุกดีนะครับ
ใช่สนุกมากจริงๆนะคะ
สุดท้ายนี้ผมได้อ่านความรู้สึกของผู้ที่รับชมรายการเรามานะครับ
อือฮึ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเขาเขียนมาแบบนี้ครับว่า ตอนนี้ทำธุรกิจ global อยู่เวลาโดนปฏิเสธจะต้องรับมือยังไงบอกหน่อยครับ เขาถามมาแบบนี้นะครับ
อืม
อยากให้ช่วยตอบทีละคนหน่อยนะครับ
เวลาฉันแนะนำไปแล้วเขาปฏิเสธ ฉันจะคิดซะว่า เออฉันพูดกับกำแพงค่ะ แม้เขาจะปฏิเสธ ฉันก็จะพูดเรื่อยๆค่ะ ส่งข้อความหา โทรหา แล้วสุดท้ายเขาก็จะมางานสัมมนา หรือฟังเราอธิบายธุรกิจในท้ายที่สุดค่ะ ข้อดีของงานเราคือ ต่อให้โดนปฏิเสธ เราก็ไม่เสียหายอะไรถูกไหมคะเพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไร
อ๋อครับ อ๋อครับ
ถ้าเรารู้สึกดีก็ค่อยไปคุยกับเขาใหม่ ถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องไป
อือฮึ
คิดซะว่าช่างมัน ฉันน่ะทำธุรกิจด้วยความคิดแบบนี้แหละค่ะ
<chuckles>
ถ้าอยากจะให้ธุรกิจง่ายหน่อย ก็ให้ติดต่อจากการแนะนำของคนรู้จักก็จะดีกว่าค่ะ ธุรกิจ Global Atomy นั้น ฉันคิดว่าการพึ่งพาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ มันไม่ใช่การที่เรามองว่าเราจะสร้างคนนี้ให้เป็น leader ให้ได้ แต่ให้หาคนที่สามารถตั้งใจทำอะไรได้ด้วยตัวเอง คนนั้นแหละค่ะคือ leader
ครับ
มีกรณีที่ฉันเข้าไปโน้มน้าวอยู่ฝ่ายเดียวก็ล้มเหลวค่ะ ดังนั้น
อืม
ที่ฉันคิดก็คือ ฉันคิดว่าการสร้าง partner คือการตามหา leader ที่แท้จริงให้เจอค่ะ หรือจะทำแบบทั้งสองท่าน ถามคนนู้นคนนี้ว่า Do you know Atomy ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นงานที่ยังไงเราก็จะต้องตามหา leader ไปเรื่อยๆค่ะ
Do you know Kimchi?
ใช่ค่ะ
Do you know Gangnam Style? Do you know Atomy?
Do <laughs> you know Atomy?
<laughs> เผลอแป๊บเดียวก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับ
<laughs>
อยากบอกอะไรกับนักธุรกิจที่ฝันอยากจะทำธุรกิจ global และกำลังจะเริ่มในตอนนี้ไหมครับ แนะนำคนละนิดคนละหน่อยคงจะช่วยได้มากเลยนะครับ
ธุรกิจ global ก็เหมือนกันค่ะ ลองศึกษา ลองใช้ ลองทำดู แน่นอนว่าจะมี leader ที่เข้าใจสิ่งนี้รอคุณอยู่ค่ะ ลองพูด Do you know Atomy กันดูค่ะ Atomy เป็นบริษัทกระจายสินค้าที่จำเป็น คุณภาพดีที่สุดในราคาที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นการตลาดแบบ Global One Market และบริษัทก็มีระบบทุกอย่างให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือ global ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ แค่เตรียมใจและลงมือทำก็พอค่ะ ดังนั้นให้ทุกคนลองท้าทายดูตอนนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่จะคิดว่าธุรกิจ global เป็นเรื่องยาก จริงๆ เราสามารถหาคนรู้จักเป็นต่างชาติในประเทศเกาหลีใต้ได้ ซึ่งฉันเองก็ขยายธุรกิจ global จากคนกลุ่มนี้เช่นกันค่ะ อยากให้คิดว่าคุณเองก็ทำได้ ดูอย่างฉันสิคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ อืม fighting
ครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
เอาละครับ เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเวลาสั้นๆ ตรงนี้ไปแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ได้ประโยชน์มากๆ และผมเองก็สนุกมากเช่นกันครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเรามาปิดรายการด้วยการตะโกนว่าสู้ๆ
อืม
ในแต่ละภาษากันนะครับ
アトミー頑張れ、成功成功成功。
아토미 수수 수수 수수.
아토미 히치치케 히치치케 히치치케.
아토미 semangat! Ayo ayo bisa!
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
Global Fighting
Fighting Fighting เอาธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เออว่าไงนะคะ
อ๋อ
จริงเหรอ คิดพูดยากจัง
คิชสึเกะ
คิชสึเกะเออคิชสึเกะ
คิชสึเกะ
อันนี้ฉันได้ยินมาจากคนมองโกเองค่ะ ไม่ได้ search
อ๋อพูดยากนะเนี่ย
ได้ยินมากับหูเลยค่ะ คิชสึเค
อ๋อคิชสึเกะ
อะโทมี่มองโกเลีย เออ <laughs> เย
อ๋อ เย้
้ คิชสึเค
โอ้ยพูดยากอะ
นี่มองตรงนั้นแล้วพูดเลยค่ะ ดีเลยค่ะ
ฉันพูดไม่ถูก
อ๋อ เรากำลังซ้อมพูดกันหนักมากค่ะ ไม่ต้องรีบพูดแล้วล่ะค่ะ